น่ะ ค่อยจุดได้หลีเขาเด็กน้อยนะ
มาพี่น้อง มาจ้ำจุนำกัน ลุงซินกับลุงกึมเพิ่นเอาเนื้อมาสู่กินพี่น้องเอ้ย เข้ามาแต่ในบ้านพุ้นละ เอามาแก้คาวนำกันพี่น้อง
มา มา ซอยจุ๊ ซอยจุ๊
แก้คาวนำกันเด้อ
เห็นบ่ ของแท้
เอาถุงมา เอาถุงก่อน
พูดกัน เอา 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 ลุยเลย
กินน้ำมาพี่ มาเบิ่งเขาได้นี่ เมื่อเขาเห็นหน้านี่
ดองน้ำมิ้มใส่บักสองซาวพี่น้องเอ้ย ยากำลังของเผ่าผู้ไทย ซอยจุ๊แซ่บ
แซ่บ โอ้ พอซื้อ พอซื้อ
สมควรนี่
สมควร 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 ครับ อยู่ครับ เอากินกล่องนั่นละ เอา เอา โอ้ย เอา เอา ไอ้กล่อง ไอ้เรื่องเก่า มาบาดนี่
ขมจนยังเดาเนาะ
เจ้าเนี่ย ออกมา มา ออกมาให้สุดเลยเนี่ย นี่เด็กกินหมดตัวของข่อยนี่ โอ้ เฒ่าอันนี้ เซา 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 ข่อยมาเพิ่มแล้วมากินน้ำข่อยเลยนี่
ใส่ ใส่ สับใส่
กินบ่เบิดดอก
แล้วก็กระโทกหายขี้เหล้าเลยเนี่ย มีแต่หมู่กินโทกหาวนิ่นเลยนี่
ทีมงาน
ทีมงาน
เป้า
ค่ะ จ้ำจุพี่น้อง จ้ำจุเด้อ นี่ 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 คักแท้
โอ้ย
ตัวสุดยอด สุดยอด สุดยอด มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินซอยจุ๊นำกันเด้อ
เอาเนี่ยแก้คาว เอาเนี่ยแก้คาว
แก้คาว แก้คาว แก้คาว
ดีใจแล้วเพิ่นมาหาเนี่ย เริ่มดีแล้วเพิ่น
ดีใจหลาย ลุงมาหาเนาะ ลุงใหญ่มาหา
จ้า
มาหาลูกหาหลานหาน้องหานุ่งแล้ว อยู่แต่พี่แหละ
นี่แม่นเพิ่นมาสู่ป่าเอ็ดบุญ
โอ้แล้ว
จักปีแล้วเนาะ
จักบุญแล้ว
นานที่ปีหนเพิ่นจังมาหา
โอ้ คักคักคักดู
หาน้องหานุ่ง แก้คาว เป๊กเข้าไป บักสองซาวดองใส่น้ำมิ้ม โอ้ย สุดยอดเลย
ก็เพราะสะนี่มันเลี้ยงหมดเลย
แจ่วขมๆ ขมจนย้างเด้าพี่น้องเอ๋ย
นี่ นี่ นี่
โอ้ย สุดยอดเลย ข้าวเหนียวก็มีเด้อ อ้าว เป๊กเข้าไป ยากำลังเฮาพู
เอา
น้ำมิ้มดองใส่บักสองซาวพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย
สองซาวใส่น้ำมิ้ม
เครื่องจิ๋ว เครื่องจิ๋ว
เครื่องจิ๋วเฮา
โอ้ย ขม ขม
ขมบียังบ่พอ เอาเพี้ยลงไป แจ่วดีๆ เอาขี้มาใส่ คือเขาว่านั่นละ
เอาจะไปจับมาซื้อได้ของ
ตับหวาน ตับหวาน
ที่นี่ ตับหวาน
อื้อหือ เนื้อเฮ้ย